เก็บจะเก็บ นี่เห็นปะ นี่ ถ่ายแล้วกล้องร่วงเมื่อกี้นี้ โทรศัพท์ร่วงจ้ะ งามอยู่ด้วยจ้า เก็บเก็บเก็บ เราจอดจักรยานปุ๊บรถยนต์มาสองคันเลย โอ้ย เราจะได้เห็ดไหมวันนี้ หมดแล้ว ไม่มีแล้วเห็ด คนมาเยอะจ้ะ กำลังจะเน่าเลย เดี๋ยววันนี้เราพยายามนั่งลงแล้วค่อยเปิดกล้องเนาะมันจะได้ไม่ภาพแกว่ง เพราะเราถ่ายภาพแกว่งมากแล้วแล้ว แล้วก็รีบด้วยก็ไปกันใหญ่เลย แบบว่าพอนั่งลงก็ก็ถ่ายก็กดกล้องมาด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลย ภาพสโลว์มากเลยแบบ วาบวาบวาบมาก จ้ะเก็บเห็ดประมาณไปกลับก็สามชั่วโมงประมาณนี้จ้ะ เพราะว่ามืดเร็วมาก ถ้าสามโมงวันตอนนี้ก็คือเหมือนสี่โมงเมื่อตอนที่แล้วเนาะเขาปรับเวลาเนาะ เพื่อนๆนี่หลายดอกอยู่นะ บ้า มันขึ้นข้างทาง <laughs> เก็บเอาจ้ะ เก็บเล็กผสมน้อยเดี๋ยวมันก็เยอะเอง มีเห็ดหนังไก่ด้วยนะแต่เขาแล้วไม่ได้เอามาเลยแก่นะดูแล้วจ้ะ เพื่อนๆขายาวนะ เห็ดนี่ ขาไปนี้ใช้ได้จ้ะ เดี๋ยวมาดูนะดูอุ้ยร่วงเห็ดร่วงเห็ดร่วง มีอีกไหมจ้านี่ขาสวยเลย สองดอก ขายาวจ้ะ นี่ใช้ได้เดี๋ยวเราไปตัดขาบ้านนะ มาจ้ะ วันนี้ขาขายาวอยู่จ้ะ คนมาเยอะเลยจ้ะทุกคน <laughs> เขามาพร้อมเรานี่แล้วรถถีบจักรยานเขาขับรถกันมากันมันเป็นช่วงมีแสงพอดีจ้ะ คนเยอะป่ากว้างอยู่ เขาคงไม่ได้มาทางเดียวกับเราหรอกมั้งเราคิดเอานะเข้าข้างตัวเองไปก่อน แต่อาจจะมาก็ได้ ทางเรามันก็ไม่ค่อยมีเห็ดนะที่สังเกตดูเนี่ย เหมือนมีคนมาเก็บแล้ว นี่จ้ะ ใช้ได้อยู่นะขามัน ใช้ได้อยู่นะ มาจากทุกคน ไม่เข้ามาข้างในก็ไม่ได้เห็ดจ้ะข้างนอกไม่มีเห็ด คนเก็บเยอะแยะเลย วันนี้นะ มีแสงมาหน่อยเขาก็มากันแล้ว แล้ววันหยุดด้วยเนาะ เขาก็มา เลิกงานมาเลยจ้ะ ทำงานแล้วก็เลยเข้าป่าเลย นี่ ทุกคน ใช้ได้อยู่ โอ้นี่จ้ะเพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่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 เห็นปะ <laughs> สามดอก โอเคนะ นี่ดอก นี่ใช้ได้เลยดอกนี้เราล้วงเข้ามาดิขาโอ้โหเพื่อนดู นี่ โอเคเลย นี่จ้ะ สองสามดอก นี่ดอกใหญ่อยู่ นี่ ดอกใหญ่อยู่จ้ะ สว่างอยู่ใช้ได้อยู่สว่าง มันไม่น่ากลัวจ้ะมันสว่าง หลอกมันเล็กนะ ไม่อยากเอาเลยทิ้งไว้ก่อน อันนี้ดอก เล็กนะแต่ว่าเอา นี่ มันอาจจะไม่เจออีกก็ได้นะ คนมาเยอะแล้วดอกเล็กเกินเราก็ไม่เอาจ้ะ เพื่อนๆดู นิ่งนะ จ้ะ เพื่อนเดี๋ยว มีตรงนี้อยู่ ใช้ได้อยู่ สามสี่ดอกนี่ ทางเดินเลยจ้ะอันนี้อันนี้เปื่อยเลย ถ้าขยันล้อก็ได้เยอะจ้ะเพราะว่า มีเพื่อนล้อนะมันจะได้เยอะอยู่เพราะเห็ดขึ้นทั่วป่าแหละ ขาเหลืองเหลืองนะเพื่อนนะ เหลืองน่ากินอะไรอย่างนี้จ้ะ โอ้งามคักเนาะ จ้าบานอู้ดอกใหญ่มากเลย ถ้าไม่เอานี่บานจากกันเลยนะเนี่ย เอานี้ก่อนเอานี่นี่นี่สองดอก แต่อันนี้ดูดิว่าใหญ่แล้วอันนี้ใหญ่กว่า อืม อืม ใหญ่ใหญ่ นี่สองดอกใช้ได้อยู่ ขาเธอโอเคนะจ๊ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มีอีกบ่นี่ไง คน แอบขึ้นตามซอกตามใบนะ แบบนี้ คนจะมองไม่ค่อยเห็นนะ นิ่มมากเลยจ้ะ ก็เอาเท่าที่เอาได้เลย <laughs> นิ่มคัก อุ้ยอันนี้นี่ อยากให้เห็นเนี่ย เพื่อน ใต้ใบเลย ขอเกิดแบบ เนาะวางก่อนนะ เดี๋ยวเห็ดเละหมด เพื่อนดูอุ้ย ขานี่ซอกซอนเลยจ้ะ นี่ ใหญ่แล้วก็เหลือง น่ากินมากเลย ใส่กระป๋องไปก่อนนะ อืม อันนี้สามดอกเพื่อนโอ้พื้นที่เทๆด้วยนะ ขอบเนินเขาเลยจ้ะ อยู่นะทุกคน นี่ อยากให้มองดูนี่อู้หลายอยู่ด้วยนี่ เก็บจะเก็บ น้ำลงมาจากขอบเขา ตรงนี้นะ ก็นี่ใต้ เก็บไม่สะดวกเลยต้องเอามือหนึ่งดันเดี๋ยวก่อนนะ เนาะเก็บอยู่คนเดียวก็เหลียวหลังนะจ๊ะ อย่ามัวแต่ก้มไม่ได้จ้ะ ถ้าไม่มามัวแต่กลัวก็ไม่ได้เห็ด จะได้ ลุงฝรั่งแกไม่ชอบเข้าป่า เราก็ต้องพึ่งพาตัวเองนะ ระดับหนึ่งจ้ะ นี่เด้อ คนเดี๋ยวจะเก็บตรงนี้ก่อน นี่จ้ะ อุ้ย ดอกเล็กยังไม่เอา อุ้ยอันนี้หักเลยเสียดายคักเลย มันนิ่มมันอ่อนมากเลยจ้ะ นี่สองดอกเอานะ เราเข้ามาเก็บข้างในนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราไป หาดูเลาะๆใกล้ๆที่จอดจักรยานอีกทีนึงเพื่อนๆ ได้เยอะแล้วนะเกือบครึ่งแล้ว ดูดิ ป่ะ ล้มหมดเลยจ้ะทุกคนเห็ดอะ เห็ดก็เปื่อยเสียดายคัก นี่ขายังเหลืองอยู่ โอ้ยเปื่อยแล้วไม่เอาเด้อ เอาดอกใหญ่แล้วกันเนาะ อันนั้นดูเหมือนเปื่อย ดอกนี้โอเคอยู่ เสียดาย นี่ มา อันนี้เจอทุกคน มาจ้ะทุกคน อันนี้ก็ โอ้โห บาน ที่ทิ้งไว้เขาแล้วแหละ เก็บไม่ทัน ตามันต้องสอดส่องมากเลยนะ ถึงจะเจอแบบนี้ นี่ บนเนินนี่ สองดอก สามดอก นะ เสียดาย เก็บก่อนเลยนะ ไม่รู้มีอะไรเปล่า เก็บก่อนละ ขอสองสามดอก พอละ ไม่เอาแล้ว มันเป็นโพรงไง ไปเลยจ้ะ เป็นโพรงคัก คอยละวาด ดอกร่วง เล็กๆยังไม่เอา เพื่อนๆนี่ อู้นี่ อยากให้เห็น ดีใจจังเลย เปราะมากเลยจ้ะ อันนี้โยนแรงไม่ได้จ้ะ ก็ค่อยๆวาง มันอยู่เป็นเยอะในถังแล้วมันก็สามารถที่จะ วางจากที่สูงลงไปได้อยู่ เพราะว่ามันเป็นเป็นเห็ดที่มันเด้งๆอ่ะเพื่อนๆ พูดยังไงดี มันใช่เห็ดผึ้งหวานเนาะ เห็ดผึ้งหวานโยนอย่างงี้เนี่ยไปหมด เอ้า นี่ งามเลยฝนนี่หลายดอกอยู่นะ บางทีก็เก็บไม่ได้ถ่ายนะจ๊ะ เพราะว่าไม่ มันก็ไม่สะดวกเท่าไหร่เนาะ เห็ดนี่มันก้มๆเงยๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม อืม เพื่อน เหมือนจะล้มเลยเห็ด แต่ดูขาเขาดิ ใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่ จะได้ มีอีกบอ <laughs> เหยียบไปแล้วจ้ะทุกคน มีอยู่ดอกที่รอดเนี่ย อีดอกนี้ไม่รู้ว่ารอดไหม <laughs> ได้อยู่ เอาไปเอาไป <laughs> เหยียบเห็ดจ้ะ บานจน จนแบบว่า จะไปแล้วอะ บานมากอะ ทุกคนดูดิ โอ้เห็ดบาน สองดอกก็เยอะอยู่นะ นี่ ก้มลงเก็บนะจ๊ะ เห็ด เหงื่อแตกพากลายใส่เสื้อสามตัวคิดว่าหนาว มันก็เจ็ดแปดองศานะ แต่มันดันร้อน เพราะเราเคลื่อนไหวไงทุกคน อันนั้นนะเพื่อน อันนี้นี่ งามคักล่ะ นี่จ้ะ เก็บเลยทีเดียวนะ เด็ดมาเลย กรุบมากเลยจ้ะ ดูอันนี้ดิ จะถ่ายอันนี้ <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปนี้หน่อย มันงาม นี่ดอกจ้ะ สองดอกเลย มีอีกไหมจ้า มีหลายดอกอยู่นะ จ้าทุกคน Trattkantareller นี่แหละขาเหลือง ดอกหนึ่งก็เอามันสวยอยู่นี่ ถ่ายแล้วกล้องร่วงเมื่อกี้นี้ โทรศัพท์ร่วงจ้ะ โอ้ยอยากให้เห็นนี่ นะ นู่นอีก นู่นข้างในนู่น เดี๋ยวขยายหน่อย อ่ะ มาจ้ะ นี่งาม งามอยู่เด้อจ้า เก็บเก็บเก็บ เด้อมาเด้อมาเด้อเสียงนี้อย่าตกใจเขาซ้อมอยู่อีกเมืองนึง มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ ที่นี่ไม่มีล่าจ้า เพื่อนเอ้ยดูสิ อยากให้เห็นอันนี้ยังเล็กอยู่เอาไว้ก่อน ดูดิ มาดูเพื่อนๆโอ้โห นี่เพื่อนมีจริงๆนะ ขอบๆเลย แล้วก็ล้วงเอาเนี่ย มาถึงก็ได้แกงพอดีเลยครับ <laughs> มันเปื่อย โอ้อะไรเห็ดจะขึ้นอะไรแถวนี้เนี่ย